ผู้ที่มีศีลห้าเปรียบเหมือนกัล,ลยาณชนเป็นบุคคลโดยสมบูรณ์ถ้าผู้ใดบกพร่องในศีลก็จะเปรียบเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์ที่เป็นเดรัจฉานมันสักแต่ว่าเปลือกเป็นแต่ใจกลายเป็นอย่างอื่นไปซะแล้วสีเลนะสุขติงยันติศีลย่อมทำให้เราสู่สุขติ เพราะถ้าจิตเราเกาะความดีเป็นปกติเราก็เกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือถ้าหากว่าเต็มที่ไม่ต้องการเกิดอีกกำลังของศีลก็ส่งไปนิพพานสีเลนะโภคสัมปทาศีลทำให้มีโภคกรัพย์ม,มะคือคนที่รักษาศีลนี่จะมีสติทรงตัวอยู่เสมอไม่เบียดเบียนใครทำมาค้าขายกันอย่างสัมมาอาชีวะเงินที่ได้มา ทรัพย์สินที่ได้มามันเย็นคือรู้จักจับจ่ายใช้สอยอย่างมีสติก็เลยทำให้มีสมบัติมากขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมก็จะมีทิพยสมบัติมากสีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยส่งไปถึงพระนิพพานได้นี่เป็นสุขในอนาคตเพราะฉะนั้นการรักษาศีลนี่หมายเอาทั้งความสุขทั้งสองได้ คือสุขในปัจจุบันและสุขในอนาคตด้วย